ข่าวดีคาดว่าเล่านี้จะได้เขาหับตําแหน่งผู้บริหารอยู่ในทาเฮือบุ้งอ่างในประเทศเวียดนามในเดือนกรกฎนี้ซึ่งรายละเอียดของเดือนนี้จะเป็นแนวใดเดี๋ยวเฮานี่มาฟังน้ากันโดยในเมื่อวันที่ซิเดือนมีนาะปี2002สําักข่าวเล่าโพสต์ได้ได้งานข่าวว่าอิงตามการได้งานของเพจข่าวเวียนเทียนทาม ได้รายงานข่าวว่ารัฐบาลเวียดนามได้ตกลงจะเพิ่มส่วนแบ่งไห่เล่าในโครงการจาก้าเเปอร์ซ5%ขึ้นเป็น60%ตามการเฮียกห้องต้องการของสอปป,อปอเลาวซึ่งไห้สอปป,อปอเลาวเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่รัฐบาลลาวได้หัวมมือกับบริษัทน้ำมันเสื้อไฟเทดดิง้งลาวมหาชลซึ่งเป็นบริษัทใหญ่ของบริษัท PTL Holding Company Limited เพื่อห่วมมือกับรัฐบาลเวียดนามในการพัฒนาโครงการลาวโดจิสติกลิงซึ่งร่วมมีทาเฮื้อวุงอ่างอยู่ในโครงการรังกล่าวนำทานจันทโทสิทธิไซประทานสภาบริหารบริษัทปีโตเทศและกก่าวต่อประทานสภาแห่งศาต์ ท่านลอเตอร์ไ้สมพรพมวีหานในอาทิติพานมาว่าทีมงานของเรากำลังเหตเวียกกายเวียดนามในการสรํานาคาหุ้นส่วนเพิ่มเติมก่อนจะเขาหับตำแหน่งผู้บริหารท่าเหือ่อท่านจันโทย,ยังเด็กลก่าต่อท่านลอเตอร์ไ้สมพรว่าท่าสิ่งต่างๆเป็นไปตามแผนการที่ว่างไว้พวกเ้าคาดว่า จะได้เข่าหับตำแหน่งผู้บริหารท่าเฮือในเดือนกรกฎนี้ท่านด็อกเตอร์ไสสมพรพร้อมด้วยคณะไล่หับฟังรายงานสรุปเกี่ยวกับโครงการดังกล่าวในระหว่างการเยี่ยมยามท่าเฮือท่าหน้าแรงและเวียงจันโดจิสติกปาร์คยู่นครดวงเวียงจันซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของโครงการล่าโดจิสติกลิง ซึ่งเป็นบริษัทของทานจันทอนซิทธิไซที่กำลังพัฒนาอยู่ทั้งนี้รัฐบาลลาวและบริษัทปีโตเทศไล้สางตั้งบริษัทห่วมทึ้นซอว่าลัฐวิสาหกิจทา,าเฮือวงอ่างลาวเวียดนามซึ่งรัฐบาลลาวถือหุน้น5 1และบริษัทปีโตเทสถือหุ้น49% เพื่อห่วมกับเวียดนามในการพัฒนาและดำเนินทาเฮือเพื่อตอบสนองความต้องการที่เพิ่มขึ้นสำหรับการขนส่งสินค้าโดยปัจจุบันทาเฮือลังเกาพ่วมดำเนินงานและจัดการบรรทุกและขนส่งสินค้าที่ประกอบด้วยแผ่นไม้โพแทสเซียมหินกาแฮเด็กและทานหิน เนื่องจากว่าโครงการทางรถไฟซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของโครงการลาวดจิสติกลิงที่เสื่อมต่อเวียงจันทร์ผ่านขบวนไปหาทาเฮือที่ถือว่างแผนไวการค้นทรงสินค้าผ่านทาเฮือวุ้งอ่างรวมทั้งจากภาคอีสานของไทยไปสู่ตลาดใหญ่ในอาซเซียนจีนสาธารณรัฐเกาหลีญี่ปุ่น และฮ่องกงซึ่งเป็นทางเลือกที่คุ้มค่าอันนี้ก็เป็นเนื้อในเนื้อหาทั้งหมดของดังน,นี้ที่ขอยนี้นำมาอ่านสรุปทานฟังซึ่งได้มาจากสำนักข่าวเล่าโพสซึ่งอันนี้ก็เป็นเรื่องดีๆของประเทศเล่าซึ่งเป็นการพัฒนาห่วมกับประเทศเวียดนามโดยก็เป็นเรื่องดีๆทั้งซองชาตตะวางเล่ากับเวียดนามที่ขอยนี้นำมาฝากทุกท่านซึ่งอันนี้ก็เป็นเรื่องเล่าทั้งหมด โดยสำหรับคลิปนี้ข่อยก็จะมาเพียงเท่านี้ละขอขอบใจมดทุกคนได้ที่เขามาเบิงแล้วเฮาหนี่มาเจอกันไหมในคลิปนา